Hello welcome นะคะทุกคน welcome สู่ช่อง Queen Carrot นะจ๊ะ ฉันก็ตามสัญญากับพวกเธอที่ฉันจะบอกว่าฉันจะทำคลิป Vlog นะ ฉันก็มาทำแล้วนะคะ แล้วปรากฏว่าเวลาที่อัดตอนที่อัดวิดีโอเสียงมันก็ไม่ได้ยินนะทุกคนฉันก็ต้องมานั่งพากย์ให้พวกเธอฟังนะคะ วันนี้กิจกรรมของเราหนึ่งวันเราก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ บรรยากาศก็ฝนตกนะคะมื้อนี้บ่มีหยังหลายนะคะ ก็พาเพื่อนมาช้อปปิ้งนะคะ คนดัง TikTok นะคะ เพื่อนสาวนะคะ ใครๆก็เราคิดว่าหลายคนรู้จักนางนะคะ ที่ว่านางจะชอบอุ้มลูกลูกเต้นนะคะ ลูกสาวก็น่ารักมากนะคะ เราชอบลูกนางมากนะคะ อันนี้ก็รับบทแบบสาวฝรั่งหนึ่งแมตช์นะคะขึ้นตุกตุกแท็กซี่มีบอกขึ้น นั่งตุกตุกตากฝนนะคะ อะไรประมาณนี้หนึ่งแมตช์นะคะทุกคน ก็กิจกรรมก็ทั้งหมดแค่นี้เลยค่ะ เพราะว่าเผลอแป๊บเดียวก็คือมืดแล้วนะ ก็กลับมาถึงบ้านนะคะ ก็แบตหมดก็มาหากินข้าวกับป่นไข่นะคะ ก็มีผัดกะเพราไข่ต้ม ป่นปลาทูกินมันง่ายๆนี่แหละพี่น้อง ไม่ต้องกินอะไรที่มันยาก แล้วฉันก็กินมั่วซั่วมากนะเธอฉันก็กินแซนด์วิชแล้วฉันก็กินมันม่วงญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ ซูชิ
เผลอแป๊บเดียวนะคะ ก็ค่ำมืดตื่นตาแล้วนะคะทุกคนก็ถ่ายวิวยามกลางคืนของโรงแรมที่อยู่ให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปนอนนะคะทุกคนเจอกันมื้ออื่นเช้าค่ะ
Good morning ค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายตื่นเช้ามากิจกรรมที่เราจะทำนะคะก็คือ ไปหานั่งสมาธินะคะ แล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันนะคะ อาบนอกอาบน้ำให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะออกไปกินข้าวเช้ากันนะคะ ทุกคนก็ทาจักแร้นิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารเช้านะคะของทางโรงแรมของเรานะคะ เดี๋ยวก็นี่ก็จะเป็นมุมที่ฉันชอบมานั่งไลฟ์สดอยู่เป็นประจำก็จะเป็นมุมเดิมๆที่เดิมๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ทุกคนเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย